หนังสือปู่กุหลาบอยู่ไหน
เล่มนี้ปะ
เมื่อกี้มันมาคุยอะไรกับเธออะ
อ๋อเขามาหาหนังสืออะ
จำเรื่องหมาบ้าไอเรือนเพาะชำได้ปะ
อืม
ไอ้นี่เหรอเว้ยรู้ปะเวลาใครไปมีเรื่องกับมันนะมันกัดไม่ปล่อยเลยจนกว่าจะมีคนตายไปข้างหนึ่งอะทุกคนเลยเรียกมันว่าไอ้หมาบ้าแต่จริงมันมีชื่อนะชื่อแคลร์
แลฮะแค่สิบเก้าแผลเหรอ
ใช่คนนี้เลยตัวจริงเสียงจริงเลยนี่เธอก็โชคดีเหมือนกันนะเนี่ย